เอาล่ะ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เราจะแลกเปลี่ยนแบบเล่นๆนะครับ แบบรัวๆกันเลยดีกว่าครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ แล้วผมก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าจะได้ตัวเจ๋งๆอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้คุ้มหลายๆรอบแล้วกัน จัดไป มา เท่าไหร่340 ล้าน จัดไปเลย มา ตัวอะไรบ้าง ทีมอะไร โอ้โรม่า กับมาดริดนะฮะ ไป แมนยูนี่ทำไมได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> ไป เปิดก่อนเลยครับ ไป มา เรามาจิ้มดู โอ้ โรนัลโดบวก4อู้ตอตติบวก5ด้วยฮะ ดูราคาแบบ ผมว่า ตอตติบวกสูงสุด6ยูอ่ะบวก5จะแพงป่ะวะ ดูโรนัลโดก่อนแล้วกัน ไป198 ล้านครับ ตอตติ ปุ๊บ โอ้โห โอ้ my god เลยครับ ครั้งนี้ <laughs> เจ๊งดิ <laughs> เรียบร้อยครับ ได้เจ้าชายหมาป่านะครับ ฟรานเชสโก ตติมานะ ครั้งนี้นะครับ ก็เบาๆแล้วกันครับ <laughs> เบาๆหน่อย 257 ล้านครับ แลกเยอะก็เจ๊งนะครับ ลองดูแบบแลกเบาๆบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้โห มาดริดครับแสงม่วงอันเดียวนะ โอ้ย มา ใคร ปรับก็ให้การ์เรตเบล EC บวก3เฮ้ย มีแวว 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 นี้เรามีแววแล้วนะครับ ว่า จะเกินนะ 200 กว่าล้าน น่าจะคุ้มอยู่นะการ์เรตเบล โอ้ ให้ตายเถอะเบบีการ์เรตเบลพยายามมานอนทำไมมันถูกเนี่ย เมื่อก่อนแค่บวกหนึ่งมันก็100 กว่าล้านนะไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ราคามันตกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มันมีการ์ดแบบ EC บวก2บวก5บวก3ถึงบวก6เนี่ย มันเลยมีคนเปิดได้เยอะมั้ง ราคาก็เลยทุเรศอัฟเรศอย่างนี้นี่เอง ปะโถเอ้ย มา ลุยกันแต่นะครับ เฮ้ย ต่อ 375 ล้านครับ ไป เป็นยังไง โอ้โห ไม่เอา เวอร์เบสนี่ผมว่ามันต้องเจ๋งแน่นอนเลยอ่ะ โอ้ย จริงนี่อยากได้ตำนานมากเลย โอ้ คอสตาบวก5แสงทองนี่ก็อย่าไปสนใจมันนะ ไงก็ถูกอยู่แล้ว เวอร์เบสครับ จะถึงหรือเปล่า เป็นใคร ไป โอ้โห ดาวิดบีย่าบวก3เดี๋ยวเราต้องมาดูราคากันนะ เท่าไหร่ ฮึบ โอ้ ยิ่งแลกยิ่งเจ๊ง นี่มันเป็นการแลกเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยนี่มันเป็นการเอาเปรียบกันชัดๆให้ตายเถอะไม่ ว้ายเสียใจ อ้าวลุยกันต่อเลยดีกว่าครับมา อ้าวครั้งนี้223ล้านครับไปเลยดีกว่า อ้าวหุยคุ้มได้แล้ว Knowledge เงินล้วนชัวร์ๆนะ เป็นไปอะไรไปไม่ได้นอกจากเงินล้วนไปโอ้ โอ้ยังไม่คุ้มสักรอบเลย โอ้ยหนักหนาสากันเหลือเกินเฮ้ย มาต่อนะครับแลกเปลี่ยนนะฮะก็มีคนบอกมานะครับว่าแลกเปลี่ยนช่วง300ถึง400ล้านเนี่ยมันจะคุ้มมากกว่านะครับมีคนได้ตำนานด้วยนะเพราะฉะนั้นผมจะเชื่อท่านอาจารย์เหล่านั้นละกันขอสักแบบ300ปลายๆแล้วกันครับเดี๋ยวคัดออกสักตัวหนึ่ง เอาใครออกดี เป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็ถูกไปใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็เลยวานออก ก็จะเป็น386ล้านอ่ะได้อยู่ได้อยู่ มา386ล้านครับสำหรับครั้งนี้ เราเชื่อพวกท่านแล้วจะได้อะไร ว้าวโอ้โหนี่เวอร์เบส ไม่น่าจะมีตัวอะไรดีๆนะโอ้โห แม่ง โอ้เวอร์กิลฟันไดบวก6เลยนะ มาเวอร์เบสครับ ใครจะเป็นใคร ไปโอ้ ว้าวก็เอ้ยก็คุ้มอยู่นะเอ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะถือว่าจะ คุ้มมาหน่อยนึงก็ถือว่าคุ้มอ่ะส่วนมากนี่จะเจ๊งมาเยอะเลยเนี่ย ถือว่าครั้งนี้ก็ใช้ได้ครับโอ้โหแต่ว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเราต้องทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไปยืนยันครับโอเค มาลุยกันต่อครับยังคงเอาเป็นมูลค่า ช่วง300ถึง400ล้านเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าจะคุ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าจะคุ้ม ไปครับ390ล้านครั้งนี้ได้เท่าไรโอ้ ไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปิร์ม ไป เปิดไอโอ้โหมาคิซิโอบวก5นะ เนม่าใครมาเซโลบวก4โอ้โห มามีลุ้นแค่อันเดียวครับเป็นสเปิร์มนะฮะ ไปโอ้โหบวก7อิลิกเซนก็ยังดีนะถือว่า หายไป50ล้านครับก็ถือว่ายังดีนะจริงๆผมว่าปกตินี่มันจะ ขาดทุนเป็น100ล้านเลยก็มีนะ ยังดีครับบวก7มาอิลิกเซน ก็ เก็บไว้แลกเปลี่ยนต่อดีกว่านะ ยังไม่ขึ้นบวก8ครับ <laughs> ไป ยินดีต้อนรับอิลิกเซนเดี๋ยวโดนแลกเปลี่ยนต่อแน่นอน ครั้งนี้นะครับขอลองเป็นแมวมองมืออาชีพบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนแบบมืออาชีพมานานแล้วเหมือนกันนะ นี่ก็356ล้านครับ ไป โอ้โหตราหมี ทำไมมีแสงม่วงอันเดียวอยู่แล้วมันเสียวอ่ะ เงินเดียวนี่มันไม่ค่อยอุ่นใจสักเท่าไหร่นะ ไป ตราหมีครับ เอาตัวกริสมันบวก8มา ว่าไปนั่นไปครับ ป้าบโอ้อองตวนกริส282ล้านเองเหรอโอ้ ไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะก็ กริสมัน โอเคยังได้อยู่นะเรายังไม่ย่อท้อนะครับ ตำนาน ต้องมาให้ได้ โอ้ยกี่รอบแล้วมั้ยเนี่ยที่เราแลกเปลี่ยนเนี่ย เอาละครับก็มาถึงครั้งที่8แล้วนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมขอแลกเปลี่ยนสัก9ครั้งละกันนะครับก็เหลือครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันปิดคลิปละกันครับครั้งนี้ก็แลกทั้งหมดนะครับ465ล้านครับไม่เอา300กว่าล้านนะครับเอาเป็นจัดหนักเลยแล้วกัน465ล้านไปเลย อ้าวเปลี่ยนราคาทั้งนั้น เอาใหม่ เหมือนเดิมครับ465ล้านไปเลยครับ เป็นใครตำนานโอ้อย่างน้อยก็มีแสงม่วงอยู่2อันนะ มาเลยครับ เมสซี่ easy ครับโอ้เฟอร์นันเดสบวก6นะครับขอเปิดเป็น World Best ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าไปปั๊บ โด easy บวก4มันน่าจะแพงอยู่หรือเปล่านะครับเตียโก้ซิวาบวก3เลยนะ เตียโก้ซิวาบวก3ผมว่าดูโดก่อน344ล้านครับ เตียโก้ซิวาโอ้ ตบมือให้ความคุ้มอย่างแรงครับโอ้โห คุ้มไป150ล้านได้นะประมาณนะครับ ไม่ได้ยิ้มอย่างนี้มานานแล้วนะฮะก็ต้องเอามันไปขายนะครับเตียโก้ซิวา กำไรแล้วนะฮะจัดไป ชื่นใจหน่อยครับครั้งนี้คุ้ม100กว่าล้านเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูครั้งสุดท้ายกันเลยแล้วกันครับ ครั้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้คุ้มปิดฉากคลิปนี้แบบสวยงามแล้วกันนะ เมื่อกี้ก็คุ้มกันไปแล้วนะครับแต่ เมื่อกี้เปิดได้600ล้านใช่ไหมเตียโก้ซิวาแต่แม่งเอาไปขายได้เท่าไหร่รู้ไหม480กว่าล้านนะครับบวก3คือมันขายตัดราคากันนั่นเองนะฮะก็รอก่อนละกันนะในการกว่าจะขายออกนี่น่าจะนานอยู่นะ ไปครับ405ล้านครับครั้งสุดท้ายขอให้คุ้มขอให้ได้ขอให้โดน ใคร ป๊าบโอ้ตายแล้ว <laughs> มาดริดครับมาดริดม่วงอันเดียวไปก่อนเลย โอ้หลุยส์นานี่บวก5ก็มามาดริด โอมนะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโต <sighs> ตัวสุดท้ายครับขอให้คุ้มมาดริดจะเป็นใครบวก8มาเลยก็ได้ ปรับขอให้โอ้บวก7 175 บาท ก็เจ๊งนี่หว่า <laughs> เจ๊งนี่หว่านะฮะ โอเคถ้าบวก7มานี่ก็อาจจะต้องมีการบวก8สักเล็กน้อยนะครับก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากเห็นบวก8นะครับ ชอบการบวก8ในนี้ก็เชิญกดไลค์ในคลิปนี้หน่อยนะครับ ขอสัก300ไลค์แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาตีบวก เดี๋ยวนี้คาราบาว <laughs> คาบาฮาวให้นะครับ จัดไปนะฮะช่วยกันไลค์กันหน่อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ